34 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังไอคอนสยามทรงร่วมการเสวนาวิชาการ โครงการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2563 ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในด้านศิลปะการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอ และเป็นการประชาสัมพันธ์แนวโน้มทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยในวงการแฟชั่น ให้เป็นที่ยอมรับว่าผ้าไทยสามารถนำไปออกแบบตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายที่มีความทันสมัย สวมใส่ได้ในชีวิตประจำวันในโอกาสต่างๆ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และแบ่งปันองค์ความรู้ ในกลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในระดับชุมชน ระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค และระดับชาติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริที่นำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอด มรดกภูมิปัญญาผ้าไทย ทรงดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และจากประสบการณ์ที่ได้เคยตามเสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรเมื่อครั้งทรงพระเยาว์เพื่อรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ และสร้างอาชีพให้แก่ราษฎร อันจะนำไปสู่ความยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย หรือ Thai Textile Trend Book Spring Summer 2022 ซึ่งทรงใช้เวลาในการทำงาน 1 ปี และเปิดตัวเป็นครั้งแรกในวันนี้ โดยเป็นคู่มือที่อ่านและเข้าใจได้ง่ายสำหรับเป็นสื่อการเรียนการสอนในระดับนานาชาติ ว่าด้วยเรื่องผ้าไทย แก่คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงถ่ายทอดประสบการณ์ด้านแฟชั่นผ่านหนังสือ จากการที่ทรงไปเรียนต่อและศึกษาดูงานในต่างประเทศ รวมถึงทรงลงมือปฏิบัติจริงในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ทำให้ทรงเห็นมิติอันหลากหลาย สามารถใช้งานได้จริง อันเป็นการนำภูมิปัญญาของผ้าไทยไปสู่ระดับสากล จากนั้นทรงบรรยายในหัวข้อการส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และนายอัครชนแก้วอาภรณ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายบริหารไอคอนคราฟต์
ด้วยประสบการณ์ ของการทำงานของท่านหญิงมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาชีพตัวเอง ไม่เว้นแต่ดูงานต่างประเทศทำงานการต่างประเทศทำงานต่างประเทศ หรือไป exhibition หรือว่าได้ร่วมงานต่างๆเนี่ย เราคิดว่ามันถึงเวลาละที่เราต้องมีเขาเรียกอะไรอะ study books เป็นของตัวเอง เราควรจะมี trends เป็นของตัวเอง เราควรจะมี Thai identity เป็นของตัวเองสักทีหนึ่ง แล้วก็เป็นหนังสือที่ ไม่ควรจะฉาบฉวย เป็นหนังสือที่ควรจะต้อง เขาเรียกอะไรอะอยู่ในห้องเรียนทุกเล่มอยู่ ในสมุดของทุกคนอยู่ในสายเลือดของทุกคนว่าโอเค เราควรจะรู้ว่าสีของประเทศเราเป็นยังไง textile เป็นยังไง หรือ motif ต่างๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราค่อยไป adapt หรือเราไป apply กับงานตัวเองได้อย่างไร รวมถึงว่าจริงๆแล้วบ้านเราก็มี seasonal ด้วย อันนี้คือ มันคือการตอบโจทย์ของหนังสือหนึ่งเล่ม นี่คือ 3-4 หลัก หัวใจหลักของการทำ Trend Books ในครั้งนี้
สำหรับการจัดนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ธันวาคม 2563 ณ ไอคอนสยาม Art and Cultural Space ชั้น 8